Boys in the party, everybody put up their hands. I get a half a mil for my beats, you get a couple.
สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งนะครับ ผมมาอยู่กับช่องนอตภีมพสิษฐ์อีกครั้งครับณขณะนี้ท่านผู้ชมก็ได้กลับมาอยู่กับเกม Goat Simulator อีกครั้งครับ โอเค ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า กลับมาอีกครั้งสู่เมืองซีวิไลซ์ ว่าไงมนุษย์ Hello Oh my god กระเด็นไปเลยฮึบ ไหน โอเค ไหนลองเลียรถไปสิ โอ๊ย เดินสะดุดรถเฉยเลย เดี๋ยว ค่อยๆไปค่อยๆไป ฮึบ โอ้ยโอ้โหระเบิดทีเดียวร่างกระเด็นโอ้ ร่างติดไฟไปกระเด็นอยู่กลางถนนนั่นเลย โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นเจอจ้าแน่ เพลงค่ายลูกเสือก็มาฮัลโหล สวัสดีครับ ไปไหน โอ้กระเด็นกระเด็นกระดอน เอา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อยู่ดีๆก็วิ่งแล้วตกลงไปในน้ำเฉยเลย เอ้าแล้วก็จมน้ำหายไปหน้าตาเฉยเลย โอ้ my god จะแพะน้อย นายจะทำอะไรเอ้าโอ้โหกระเด็นระเบิดไปเลยเดี๋ยวเฮ้ยด้านล่างมีวาฬด้วยข้างล่างมีปลาวาฬด้วยเหรอโอ้ ล่วงมาตั้งไกล ตรงนี้มีปลาวาฬด้วยโอ้ my god ไหนดูดิ มันยังไงนี่ ว้าวโอ้โหโดนเด้งเฮ้ยตึกระวังตึกนั่นกระแทกตึกแล้วก็ล่วงลงมาซ้ำตรงนี้ พาเจ้าแพะน้อยมาผจญภัยกันดีกว่าไหนดูด้านล่างนี้ได้มีอะไร เฮ้ย อ๋อข้างล่าง เป็นห้องอาหารอันนั้นเหมือนเดิม ฮึบ นี่กระโดดลงมากลางวงฮัลโหล นี่ ขวิดไปซะเลย ไหนดูที่ตรงลานจอดรถนี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ ไล่ขวิดรถให้หมด นี่ นี่โอ้กระเด็นไปนู่น <laughs> กระเด็นไปนู่นเลย นี่ขวิดให้หมด ไม่ถีบด้วยนี่ขวิดโอ้ยร่างกระเด็นเป็นลมล้มทับ นี่ จัดการให้หมดถังขยะ นี่ ไม่รับผิดชอบด้วยนะเกิดอะไรขึ้นผมไม่รับผิดชอบนะ แบะ แพะน้อย แบะ ฮัลโหล อู้ ถังน้ำมันก็ระเบิดเลย รถบรรทุกน้ำมันถึงกับระเบิดโอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะนั่นอะไร โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเสาไฟ เกิดอาการบั๊กเกิดขึ้นครับ ฮัลโหล ผมขอมาซื้อของร้านของเจ๊หน่อยครับ โอ้ย นี่จะมาซื้อหรือจะมาถล่มร้านนี้ ไม่เหลือสภาพดีสักอย่างฮัลโหล นี่ นี่ไปไหนมนุษย์จะไปไหน นี่ โอ้ my god โดนไฟลุกท่วม โอ้เมื่อมีไฟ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 ลุกขึ้นเจิดจ้า นี่โอ้ my god สุดยอดมากเลย เพลงรอบกองไฟก็มาครับงานนี้สุดยอดเลย โอ้ my god นี่ ทนสักทีหนึ่ง เฮ้ย ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่นี่เอา เดินทำลายข้าวของเข้าไปหมดแล้วเอาเดี๋ยว แล้วก็วิ่งมาสะดุดเก้าอี้ล้มซะเอง วิ่งเองล้มเองนักเลงพอเอาอีกคนหนึ่งแล้วนี่ก็อีกคนหนึ่ง นี่ควิดแล้วไป ควิดแล้วไป เอาสไลด์มานะเอา <laughs> เอา แล้วก็ลื่นไปชนเก้าอี้เขาล้มเองโอ้ยคนเมืองนี้เนี่ยมันอะไรของมันกันนี่ ไม่รู้เป็นอะไรกันไม่รู้ไปมึนมาที่ไหนเอา ลุกขึ้นมาอีกแล้วก็ล้มสะดุดโต๊ะล้มอีก ส่วนไอ้แพะนี่ก็ทำลายข้าวของไม่เกรงใจใครเลย อ่ะ ฮัลโหลเคาน์เตอร์ ที่เคาน์เตอร์นี่ เอา เห็นอะไรขวางไม่ได้ทนเขาหมดแล้ว ไป เละหมดแล้ว แน่ มานั่งคอสะพานอย่างนี้ไม่กลัวตกเหรอ เดี๋ยวเล่นภาพ slow motion เข้าไปใกล้อีกนิดภาพ slow motion แล้วก็ฮึบ นี่ ขวิดส่งให้ไปเลย ตกน้ำไปซะ เฮ้ยรถโหขับมาอย่างไวอะเกือบจะชนแพะแล้วไงล่ะ เกือบจะชนแพะแล้วไงเรา ขับมายังไงไม่ระวังเอ้าน่าจะวิ่งไปไหน เฮ้ย มีร้านขายหมวกด้วยโอ้เดี๋ยวเข้าไปหน่อย ต้อง อยากได้หมวกนี่คือต้องไปเสี่ยงตังต้องเสี่ยงตังมาซื้อแม่นก็ โอเคเดี๋ยวจะไปหามาแล้วกัน เสี่ยงตังมาซื้อหมวกแค่นี้ เดี๋ยวต้องไปดูตามบ้านของพวกมนุษย์ดูซิว่าที่ไหนมีตังเหลือไว้บ้าง บ้านหลังนี้มีไหม โอ้ยโอ้เฮ้ย มีใครมานั่งเล่นริมสระน้ำนี่ โอ้โหสงสัยถ้าจะเมา นี่ ไม่บอกก็คงรู้แหละเมาจริงนะมันนั่งขอบสระแล้วดูในบ้านนี่มีอะไรบ้างไหมเฮ้ย อันนี้ขาวๆคืออะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โห my god โอ้ my god อยู่ดีๆรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างโอ้โหวิ่งเร็วมากกว่าเดิมรู้สึกเหมือนได้รับพลังอะไรเข้ามาแล้วรู้สึกว่าตอนนี้วิ่ง4x100แล้วครับ เหมือนผมได้รับพลังอะไรบางอย่างเข้ามาเดี๋ยวผมจะมามัวเสียเวลาทำไมนะผมต้องตามหาเงินไปซื้อหมวก เงิน มาเสียเวลาเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ตรงนี้ ไป ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวโดดอะไรล้มนี่ มาอยู่ในนี้นี่ มีอะไรไหม Alien Research Device น่าจะเป็นอุปกรณ์ทำอะไรสักอย่างนะของเจ้าพวกมนุษย์ต่างดาวพวกนี้ เฮ้ย นี่โอ้ อุ้ยระเบิดยกสอง มา เจ้าแพะตัวนี้ เฮ้ยโอ้โห I believe I can fly โอ้ย เนี่ยมาตกอยู่ในเขื่อนนะเนี่ย และนี่คือแปลว่าต้องว่ายน้ำขึ้นไปกลับขึ้นไปบนนั้นเหมือนเดิม โอ้ย ตีลังกามาซะดีเชียวเอ้า หมูติดท่อน้ำโอเคเดี๋ยวช่วยออกมาแล้ว โอเค ไต่กำแพงขึ้นไปไม่รอแล้วนะ อันนี้ก็เดินอยู่กับที่เป็นไรนี่ ถีบให้ซะหน่อยนี่โอ้กระเด็นไปโน่น เอ้า เดินทะเลถลายอะไรกันนี่แล้วมา ทำอะไรอยู่แถวนี้ มันแต่ทะเลถลายนั่นแหละมาเข้าไปในนี้สิ เฮ้ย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 อะไรกันอะไรกันตามผมมาอยากได้อะไร ต้องการเฮ้ย ต้องการอะไรไม่ทราบ เอามันก็ยังอุตส่าห์จะทุลักทุเลวิ่งขึ้นมา อะไรนี่ มองทำไมไม่รักมามองทำไมมองทำไมมีมองหน้ามีเรื่องเหรอยังมีเรื่องเหรอ มา โดนถีบ โดนถีบส่งไปเด้ นี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวกันเอาไม่โดนเอาหัว มันเป็นงึกงึกงักงักอยู่อะไรกันนี่ เอ๊ะนั่นแหละ แค่เนี้ย ก็แค่เนี้ย อ่ะ เอาตามมาแล้วครับเจ๊ ไอ้พวกนี้ตามมาถึงในร้านหมวกเลยเหรอ มา ไอ้พวกนี้ตามมาถึงในร้านหมวกกันเลยด้วยนี่ เดี๋ยว เฮ้ยถ้าจะทนไม่ไหวแล้วนะถ้าจะทนไม่ไหวแล้วถ้าจะหมดความอดทนแล้วเดี๋ยวก่อน ขอจัดการกับพวกนี้ก่อน นี่ไปซะไปซะ ไอ้นั่นอีกไอ้นั่นอีก อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วสิ้นเรื่อง เฮ้ย ได้หมวกอะไรมาเนี่ย โอ้ my god ได้หมวกตำรวจมาด้วย เฮ้ย เฮ้ย อย่างเท่อะแพะตัวเนี้ย โอ้ได้หมวกตำรวจมาด้วย สุดยอดเลยเจ้าแพะน้อย ผมจ่าสิบตำรวจเอก แพะมหาปลัยทำลายข้าวของเป็นชีวิตจิตใจ ไม่ต้องบอกก็รู้อะไปที่ไหนบรรลัยที่นั่น ได้เวลาของจ่าสิบตำรวจเอกแพะน้อยมหาปลัยทำลายข้าวของชีวิตจิตใจแล้วครับ ทำลายข้าวของเป็นชีวิตจิตใจนี่ อยากรู้ว่ามันทำลายข้าวของเป็นชีวิตจิตใจจริงหรือเปล่า คุณลองท่านผู้ชมลองสังเกตแผงขายของอันนี้มันกำลังจะหายไปภายใน3 วิ เรียบร้อยไม่ทันถึง3 วิด้วยซ้ำ ทำลายข้าวของเป็นชีวิตจิตใจ ไอ้แพะตัวเอ้ยโอ้โห ผลของการข้ามถนนไม่มองซ้ายมองขวาโดนรถชนนอนลิ้นห้อยตรงนี้เลย ฮัลโหล เอา อยู่ดีๆก็เข่าอ่อนล้มลงไปเฉย แบะ ฮัลโหลนี่ ขวิดอะไรกระเด็นหมด ขวิดอะไรอะไรก็กระเด็นหมดเอ้า ไประเบิดระเบ้อมาละ นี่ เฮ้ยโอ้ระเบิด เบ้ ทำไมมันต้องโวยวายเสียงดังด้วยล่ะ มา โอ๊ยกระโดดมาแรงไปโอเคเข้าไปในลิฟต์กันเถอะ เฮ้ยเหมือนมีอะไรกัน อย่าบอกนะว่าตอนนี้ปาร์ตี้ rooftop เออจริงด้วยปาร์ตี้ rooftop oh my god dance กระจายเลย มา นี่ เต้นตามเขาในกระโดดกระโดดกระเด้งกระโดดอยู่ตรงนี้เต้นนะครับเขาไม่เป็นนะได้ดีแต่กระโดดอย่างเดียวไอ้แพะตัวนี้ อัลโหล วงแตกวงแตกสิครับวงแตก นั่นก็ยังชิวไอ้นั่นก็ยังเต้นอยู่ยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ ยังคงเต้นอยู่ฮะยังคงเต้นอยู่ฮะยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เอา ทำลายข้าวของเป็นชีวิตจิตใจของแพะตัวนี้จริงครับ เบ้ ไปเอากระเด็นตกตึกไปเลย เอา อันนี้จะเอายังไงไป นี่ วิ่งมาชนกระจกล้มซะเอง มายังไงยังไง ลงไปเลย ไล่ชนจนแหลกฮะ เอาก็กลับมาเต้นต่อ <laughs> ไอคนที่นำเต้นมันหายไปตั้งนานแล้วยังมาเต้นต่อไม่รู้เรื่องไม่รู้สาไม่รู้สึกรู้สาสักอย่าง ยังบอกหูคิงกันนี่ ไปในมินิบาร์นี่ก็ไม่รอด มันในมินิบาร์ก็ไม่รอด ไอ้แพะตัวนี้ในสมองมีอย่างเดียวคือทำลายข้าวของเป็นชีวิตจิตใจอย่างเดียว มา เอาแล้วก็วิ่งมาล้มโต๊ะหน้าตาเฉยเลย น่าจะเอายังไงครับเอายังไงเอา มันบ้าปะเนี่ยบ้าหรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีๆก็วิ่งโดดตึกลงไปตาย มีดอกไม้ไฟด้วยมีดอกไม้ไฟด้วยผมมีความคิดแล้วครับ บินไปเลยดอกไม้ไฟโอ้โหขึ้นมาสูงมาก ขึ้นมาสูงได้10 ฟุตโอ้แล้วก็กำลังล่วงมาแล้วก็กำลังล่วงโหม่งพระสุธานั่น ดิ่งพระสุธาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างมันมีงานบูชายัญกันหรือไงเนี่ยแล้วมันอะไร แล้วมีถังระเบิดด้วย ได้เวลาแล้วสินะ วงแตก <laughs> แล้วก็ไปหมุนอยู่ในไอ แล้วก็ไปหมุนอยู่ในวงล้อแห่งไฟ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะไอเครื่องบดปูนเหรอ <laughs> แล้วก็เข้าไปหมุนอยู่ในนั้นน่ะแล้วทำได้ยังไงนั่นเอ้า อะไรกันคนเมืองนี้ทำไมมันชิวอย่างงี้ <laughs> แต่ละคนนี่ เอาโดนขวิดกันเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปแพะตัวนี้ เอา แล้วมาวิ่งสะดุดรถเข็นล้มอีก <laughs> อะไรของมันกันนี่คนพวกนี้เอา แล้วก็หัวติดรถเข็นซะเอง รู้สึกไอ้พวกนี้มันท่าทางซื่อบื้อยังไงไม่รู้ฮะ เอา เข้าไปเอาเข้าไป เฮ้ยมีจรวดด้วย โอ้ my god ลองดูหน่อยดิ ไปแล้ว โอ้ยสะดุด ฮัลโหลเจ๊ อันนี้ยังกลับมาโอ้ย <laughs> สะดุดเก้าอี้เขาล้มไปหมดเฮ้ยมีที่ตกปลาด้วยโอ้ my god ได้ปลาวาฬขึ้นมาวาฬเกยตื้น ได้วาฬเกยตื้นซะด้วย วิ่ง นี่ขวิดไปซะเลย อ๋อนี่คืออะไรมีตอกมีซอกมีซอย แบะ แบะเฮ้ย need fixing มันคืออะไรอย่างอ่ะ มันคืออะไรกัน ต้องลองมาหาอะไรบางสิ่งบางอย่างแถวนี้ดูนะ ไม่รู้ว่าไอ้แท่นตรงเมื่อกี้มันคือให้ทำอะไรกัน เหมือนคุ้นๆอยู่นะ เหมือนจะเคยที่เขาเล่นกันแล้วเอาแบตเตอรี่มาวางไว้ไอ้ตรงแท่นเหล็กเมื่อกี้ นั่นไง อยู่นั่นไงแบตเตอรี่รถยนต์ โอ๊ย เดี๋ยวเอา เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อยู่ไหนมาแล้วน่ะ นี่ไง แบตเตอรี่รถยนต์ FB แบตเตอรี่หรือไงนี่ ไป แล้วก็วิ่งไปเฮ้ยเบรกก่อนโอ้โหเจอรถขับตัดหน้าอย่างงี้นี่ อันตรายแล้วจริง แล้วมันอยู่ไหนแล้วนี่ประเด็นคือ ผมหลงทางแล้วตอนนี้มันอยู่ไหน เมื่อกี้มาตรงไหนวะนี่ จากตรงนั้นหรือเปล่า เฮ้ย ประเด็นคือตอนนี้หลงทางเรียบร้อยเมื่อกี้เดินมาจากตรงไหนแล้วนี่ อ๋อจากตรงนั้น น่าจะใช่นะ เอ๊ะน่าจะใช่ละมั้ง Come on อ้อนไปว้ายโอ้โห โดนแรงดีดขึ้นมาอยู่ตรงนี้เชียว ใช่แล้วแหละตรงนี้แหละ แล้วก็ มาวางไว้ตรงนี้ เฮ้ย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 อะไรอะอะไรนั่นคืออะไรคืออะไรมันคืออะไร ดูเหมือนเป็นหอคอยฮะ ไหนขึ้นไปบนนั้นดิ ค่อยปีนบันไดลิงขึ้นไป ค่อยไต่ขึ้นไปช้าๆรู้สึกว่าบันไดนี่มันปีนแล้วมันเวียนหัวยังไงไม่รู้นะมันดูวนไปวนมา ค่อยไต่ขึ้นไปค่อยๆไต่ขึ้นไปเฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ไปค่อยๆเดินค่อยๆเดินขึ้นไป หวีดร้องด้วยความเสียวความสูง เป็นแพะทั้งทีแล้วมากลัวความสูงนี่ ค่อยๆเดินใกล้ๆใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวแล้วก็มาอยู่บนยอดตึกแล้วก็มีเครื่องยิงหินด้วย มีเครื่องยิงหินด้วยเดี๋ยว ลองเข้าไปข้างในดิ ว้าวโอ้ยโอ้เอาติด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 อยู่ในนี้ โอ้ I believe I can fly มีคนเต้นอยู่บนตึกนั่นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงล่วงล่วงโอ้กระแทกตึกแล้วก็ แต่ไม่เป็นไรไอ้แพะตัวนี้มันสายถึกฮะแพะตัวนี้สายถึกตกลงมาจากที่สูงโดนระเบิดแล้วไม่เป็นไร นี่ เบรกเอียด เอ้ยมาเล่นพนันไอ้ตู้ slot machine นี่ดีกว่า มาเสี่ยงดวงกันอีกรอบครับคลิปที่แล้วผมก็เพิ่งทำไปมาคลิปนี้เอาอีกรอบ เฮ้ยมันคืออะไรนี่ มันคือยังไงของมันกันนี่ มันคือยังไงกันนี่ เฮ้ย โอ้ my god ว้าวแจ็คพอต ว้าวระเบิดระเบิด โอ้ my god โอ้ my god ระเบิดระเบิด อ่ะแล้วก็เดินเซล้มลงไปซะเอง โอ้ my god ระเบิดระเบิด ถีบอ้าวไม่ทันได้ทำอะไรเลยล้มแล้วอ้าว แล้วเอา <laughs> เดินชนซะเองแล้วก็ล้ม เอายังไงของมันกันนี่ ไออย่างของมันปลาล่ำปลาเหลือนี่ ขอดูใบขับขี่เอา อย่าหาทำอย่าหาทำ รถเขาวิ่งมาเร็วๆอย่างนี้อย่าหาทำเดี๋ยวโดนรถทับ ไอ้แพะไอ้ตำรวจไอ้จ่าสิบตำรวจแพะน้อยมหาปลัยตัวนี้ก็ชอบหาเรื่องเขาจังเลย กลับมาอีกครั้งกับสวนสนุกแห่งนี้ ไป <laughs> ดูมันใส่หมวกนี่ดูเหมือนไม่ได้เป็นแพะตำรวจเท่าไหร่ดูหมวกเหมือนเป็นทหารเรือซะมากกว่ามั้งนี่น่าเป็นทหารเรือไอ้ยศไหนกันนี่ เฮ้ย โดดแทมโพลีนเล่นแล้วหน่อย ไอ้เรา อยู่ดีๆก็เป็นเงื้องักงักอยู่ตรงนี้เงื้องักงักอะไรกันไม่รู้ เดี๋ยว เอากระเด็นไปโน่นขวิดกระเด็นเลย เฮ้ยนี่อะไรนี่ ลองเข้าไปดูหน่อยซิมันคืออะไรนี่ เฮ้ยอะไรกันอะเอ้า Ghost Rider อยู่ดีๆก็ขึ้นมาขี่หลังอย่างนี้หน้าตาเฉยเลย อยู่ดีๆก็ขึ้นมาขี่หลังอย่างนี้หน้าตาเฉยเลย เข้ามาอย่างนี้ได้ยังไง เฮ้ย โอ้ my god เล่นเป็นยีราฟก็ได้ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวแพะตัวใหม่นี่หว่า นี่มันแพะสไปเดอร์แมน อุ้ย เดี๋ยว ก่อน มันต้องไปลองตึกสูงๆเดี๋ยวก่อน มันต้องไปลองตึกสูงๆนู่นเดี๋ยวก่อน นี่เฮ้ย สุดยอดอะเอาลิ้นยิงเป็นใยแมงมุมได้แล้วก็ห้อยอยู่กลางตึกแบบนี้แล้วก็โอ้ my god วู้ เล่นเป็นสิ่งได้มีชิงช้าส่วนตัวด้วย มันก็ไม่ได้ไปไหนนะมันก็วนอยู่กับตรงเนี้ย เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอไปลองไอ้ตึกที่สูงๆที่อื่นเดี๋ยวจะลองไอ้อะไรใหม่ๆเล่นดูบ้างเดี๋ยวก่อน นี่ เบ เบ อันนี้ก็ยังมาเต้นอยู่บนถังขยะ แล้วก็มัน นอนตายอยู่ท่าห้อยหัวซะด้วยเดี๋ยว เฮ้ยวันนี้โอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนหน้าผานั้นเดี๋ยวลองดูของเล่นใหม่ดูว่ามันมีอะไรอยู่บ้างนอกจากไอ้ ในเมืองเนี้ย โห รถแต่ละคันนี่ขับมาด้วยความเร็วนะ โอ้ my god รถบรรทุกน้ำมัน ระเบิดเรียบร้อยครับ แบเอ้ยเครื่องยิงหินอีกแล้ว เดี๋ยวลองขึ้นไปบนอุโมงค์นั่นดูดีกว่า ไปตรงอุโมงค์นั่นดูดีกว่า ว่า แล้วก็เปลี่ยนอันเป็นแพะใส่เจ็ตแพ็ค ตั้งหลักก่อนถอยหลังไปแล้วก็วิ่งเข้าไปเลยกระโดดพร้อมบินไปเลย บินไปแล้วบินไปแล้วเราเอ้ยเอ้ยหมุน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 เอาหัวทิ่มเอา เมื่อกี้ละโอ้เสีย self เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดึบ เอาโอเคมีพัดลมอยู่ตรงนี้ โอเคเพื่อให้บินอย่างสวัสดิภาพ เพื่อให้บินได้ประสิทธิภาพโอเคขึ้นไปบนพัดลมนี้แล้วก็บินไปแล้วโอ้ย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 เอาเบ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 าลูกเบาลูกเบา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 ลูกเบาเบาเบาหัวทิ่มใหญ่เลยเอาหัวทิ่มเดี๋ยวหัวทิ่มเนี่ย เอาใหม่เมื่อกี้อาจจะเสีย self เอาใหม่ บินไปเลยเอาโอ้ยเฮ้ยหัวชนบ้านเฮ้ยหยุดก่อนนะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เมื่อกี้บินอยู่ดีๆหัวชนบ้านเขาเฉยเลยเจ็บไหมนะเอาใหม่ยังไม่เข็ดอีกเหรอยังไม่เข็ดอีกเหรอเอาบินไปไหน เอา วิ่งชนเสาไฟฟ้าเขาล้มหมดแล้วหยุดก่อนหยุดได้แล้วพอแล้ว ปวดหัวจริงๆไก่แพะตัวนี้นี่ หาเรื่องปวดหัวใส่ตัวเองตลอดเลย ชักจะอารมณ์ขึ้นแล้วชักจะของขึ้นแล้ว โอเค เรานี่วิ่งมาอยู่ในซอกตึกหรือไงนี่ เบ้ เอา วิ่งมาสะดุดกล่องของตัวเองล้มทั้งนั้นนี่ โอเค แล้วนั่นทำอะไร วิ่งอยู่กับที่อีกเหรอ เนอะ สักทีเถอะ มาในดง แถวนี้มาอยู่แถวนี้แถวแถวกังหันลม ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยังเฮ้ย มันมีคนขึ้นไปเต้นอยู่บนนั้น ต้องเรียกต้องการความสนใจอะไรจากสังคมเขาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอขึ้นไปสั่งสอนหน่อยดิ สูตรวิธีปีนบันไดก็สูตรเดิมครับเอาหัวไต่ขึ้นบันไดครับ <laughs> แล้วดูหัว ดูหัว ดูหัวไปขึ้นบันได แล้วสูตรเดิมเอาหัวไต่ขึ้นบันไดเดี๋ยวเฮ้ยลวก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  อ้าวไม่ล้ม ตกมาจากกังหันลมซะสูง แล้วก็เป็นเรื่องที่บอกให้รู้ว่าไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ เบ้ แล้วก็ดูท่าปีนขึ้นบันได ดูท่าขึ้นบันไดของมัน โอเคอ้าวติดติด ติดเดี๋ยวก่อน ขึ้นมาขึ้นมา โอเครอบนี้โอเค ฮัลโหลฮัลโหลไปเลย ต้องการอะไรจากสังคม โอเค เอา โดนใบพัดมันพัดร่วงลงมา กลับมาสวนสนุกนี่อีกครั้งดีกว่า ไม่ใช่ว่าจะไปหาอะไรเล่นแผลงๆอีกนะ นั่น ว่าแล้วมันจะไปเล่นกับม้าหมุนนั่นซะแล้วไอ้แพะน้อยตัวนี้ นั่น เอาโดนโอ้โหโดนปลาตกโดนปลาตกทะเล เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเดินบนผิวน้ำได้ด้วยโอ้ my god นี่คนหรืออะไรเนี่ยทำไมเดินบนผิวน้ำได้ด้วยไหนดูดิ เดินบนผิวน้ำได้ด้วยเหรอเนี่ย เป็นไปไม่ได้แต่ มันเป็นไปแล้วเดินบนผิวน้ำได้ คนอะไรเดินบนผิวน้ำได้แถมไม่ใช่น้ำธรรมดาแต่มันเดินบนทะเลได้ แบ นี่ เอาจะไปไหนเอาไปไหน ควิดที่หนึ่งกระเด็นตกน้ำไปเลย ฮัลโหล ไทนี่เดฟ รู้จักแต่จอห์นนี่เดฟอันนี้เขามาเปลี่ยนใหม่เป็นไทนี่เดฟ ลูกพี่รุ่นน้องกันหรือไงล่ะนี่ มีลานสเก็ตด้วยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอนักกีฬาสเก็ตตัวยงหน่อยไปเล่นสเก็ตตรงนั้นเดี๋ยวก่อน Rocket Skate Goat มาเต็มยศครับเล่นพร้อมเล่นสเก็ต มันอยู่บนเนินสูงๆนั่นใช่ไหมโอเคได้เลยเดี๋ยวจะขึ้นไปบนนั้นแหละ โอเคมาบนนี้แล้ว แล้วก็ เอาเลย เดี๋ยว ดูโอ้โหมันโดนมันสับขานะมันสับขาอะไรขนาดนั้นเนี่ยมันสับขาอะไรขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวเบาเบาเบาลูกเบาลูกเบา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 ลูกเบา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 ลูกเบาเบาเบา เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว หมุนแล้วเป็นไฟเลย <laughs> แล้วหมุนมันเป็นไฟเลย <laughs> พอแล้วพอแล้วเบาเบาลูกเบา <laughs> วงล้อไฟเลยเนี่ยเฮ้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเป็นวงล้อไฟเลยหมุน <laughs> เอาพอแล้วเวียนหัวเวียนหัวพอแล้วพอแล้วอยู่ได้แล้วพอได้แล้ว พอได้แล้วเวียนหัวอยู่ได้แล้ว กว่าจะหยุดได้ โอ้ยเอาซะปวดหัวเลย ถ้าปวดหัวมากนะ เอาอีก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 ยังไม่พอยังไม่เสร็จ เอายังไม่เข็ดยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด <laughs> ยังไม่เข็ดอีกยังไม่เข็ด ยังจะเล่นอีกยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด เอาอีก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 เอาให้หมดแรงเล่นต่อไปเลยเธอเลยเอาให้หมดแรงเล่นจนกว่าตัวเองจะหมดแรงเอาอีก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  เล่นจนกว่าจะหมดแรงเอาอีกเอาอีกเอาอีกพอได้แล้วมั้งเวียนหัวแล้ว โอเคพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมน้องพิมพ์ติขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับเจ้าแพะน้อยขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนครับสวัสดีครับ
When Timbo is in the party, everybody put up their hands. I get a half a mil for my beats, you get a couple grand. Never gonna see the day that I ain't got the upper hand. I'm respected from California, way down to Japan. I'm a real producer and you just a piano man. Your songs don't top the charts, I heard 'em, I'm not a fan.